กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ 15 วันที่ 16 ตอนที่ 1 ข้าพเจ้านายชลัช ชนทิกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraparinibbuto, guṇehi dharamano dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammo saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4 บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
ที่ 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธัง นะเม รัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมัง นะเม รัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆัง นะเม รัตนภูตสุรีระทิตติ เอตัง นะเม ติระตนัง รัตนัตตยวหัง สัมมาสัมโมสาริตวัตถุวิเสสภูตัง อัญโญญายะยุตตะคุณโยขวะสัปปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิเต เทวยะถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนะจะปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุตตสัตถัง วินยูหิ ปัณณติตะเช ตชะเนหิวิชยนุปัง โลกัมหิเกหิจิกัจฉัน กันจุปะลัพพะนิยัง เกสัจจะสัจจิ สุทตุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสสุตัมปิ สมุปัสสตังมนติสุทธปัสสาททานังปุญญายะตทิกานะมะสมุตตะ ตมะ ปุยนะภูมัง ทุกขาปมุจจนะ มุขสารนังคตานังปูชาละเถสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจจะชิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะโสทนะสิทธิยาจะสาธุทิอัตถกุส เลภุปเสวนิยัง ปาเนหิจะปิสรนังเขขมะนิยะเมวะตัสมาหิตัง ติระตะนังสารนังขะตัมหะ รัต ตตินะทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปัสสนะจิตัง ตัตตถานุปาลิจริยาตถาลตาจะปูยะเยนะตัตตะทะสุกะเตนะสุขีภเว มุเตชนะตัสสะจะสัทธปิสุวัตตทิโหตุโยเจทะธัมมวินายัมหิ ปนาปมานะภูโตโลกุตตลาภิสมโยนิยะโตสุภุช ชังตัตตะโสปานิสยะชยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตะเยปริจิตโตสุปาสาทกาโล นมการสิทธิคาถา โย จักขุมา โมหะมะลาปะกัสโส สามัง วะ พุทธโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปาสา วินิโมจะยันโต ปัปเปสิ เขมัง ชะนะยะตัง วิเนยยัง พุทธัง วะรันตัง สิระสา นะมามิ โลกัสสะ นาทัจจะ วินายะกัจจะ ตันเตชะสา เต ชะยะสิทธิ โหตุ สัพพัตตะรายา จะ วินาสะเมนตุ ธัมโมทะโยโชโย วิยะตัสสะ สัทธสุทัสเสสิ โลกัสสะ วิสุทธิมังคัง นิยยานิโก ธัมมะทะรัสสะ หะรี สาตาวะโห สันติกะโร สุจิณณโณ ธัมมัง วะรันตัง สิระสา นะมามิ โห โมหัปปะปะทารัง อุปสันตถาหัง ตันเตชะสา เต ชะยะสิทธิ โหตุ สัพพัตตะรายา จะ วินาสเมนตุ รัตธัมมะเสนา สุคะตานุโย นุโคโย โลกัสสะ ปาปูปะกิเลสะเจตา สันโต สยังสันติ นิโยชโก สะสาวะ สวกขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมัสสีละทิตติง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพัตตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่9บทนะโมคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวขาสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธติละทิติโน นะโมโอมาตายารัทสะรัตนัตสะสาธุขัง นะโมโอมะกะลิตีตัสสะสัสสะวัตุวัจสปินะโมกาลปภาเวนะวิกันชันตุอุปัตถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตชะวิธิมหิ โหมิเตชวา